สวัสดีค่ะ เอามาแม่
แป๊บ เดี๋ยวหนูไปด้วย
บ่ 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 ท่านบอกน้องคุณ เขาบอกน้องมากินข้าว มึงทาแป้งพี่น้อง ข้าวเที่ยง ตำจนมาสั่นเหรอ เปิดเลย อันนี้เดี๋ยวค่อยกิน อยากกินไก่เด้
ป้อนหน่อย
มื้อเช้าเธอบ่กินข้าวนำหมู่ สอกท้องซะบ่ ตำแตงใส่บักกอกนะ สมยีขนาด ทำไมไม่หยิบไก่มาด้วย เอาเลย กินเลย
ตึกตาแลบลิ้น
โอ้ย อย่ามาอันนี้ใส่หูกัน โอ้ยเนาะ
ที่มันมีไก่ขาวเยอะ
ๆ ใช้สองมือค่ะ เนื้อเราก็ล้างได้มือเรา
มันแกะไม่ได้อะ
ลูกแกะมันอยู่ข้างใน
แกะเนื้ออย่างเดียวอะ
ไม่ หิวข้าว กินเปล่าๆ ก็กิน หิวข้าว อยากกินน้ำอะไรนะ น้ำชมพูปั่น แล้วเปิ้ลไม่เปิด นี่แหละ ข้าว มันพากันกินข้าวไก่ทอดมื้อเช้าเพิ่นบ่กิน กินแต่ผลไม้
มันอร่อย
แล้วก็หิวไวไง ไปซื้อน่องไก่ ปีกไก่บน ปีกบนไก่ หม้อตีลังกา 4 โล มาแบ่งใส่ถุง ใส่ช่องฟรีซไว้ ไว้ทำกับข้าว เพราะว่าที่ตลาดโลละ 100 ซูเปอร์มาร์เก็ต สีเขียวโลละ 69 ต่างกันหลายแฮง ได้ไปแล้วก็เลยจัดซะ เพราะว่ายังไงก็ต้องซื้อมาไว้ทำกับข้าวให้เด็กๆ ทอด ชุบแป้งไอ้ แป้งรสดี แป้งสำเร็จ ตีไข่ใส่ฟองหนึ่ง เอาน้ำเย็นผสม ทอด
แม่มีเก้าอี้ให้นั่ง
ยืนเอาก็ได้ ตำบักแตงสามหน่วยหน่อยๆ ใส่บักกอกง่าย ใส่บักกอกสองหน่วยพี่น้อง สมดีขนาด ซดน้ำก่อน
มาแล้ว ก็จะทำยังไง
ฝาดบักกอก ส้มบักกอก บ่ใส่ฮอดบักนาว ใส่แต่บักกอก ได้ไหม เธอเอาอันนี้ออกก็เอาเก้าอี้ตรงนั้นมาสิลูก เก้าอี้ใกล้ๆ เออ โอ๊ย ใส่ผ้า ทั้งผัก เหงื่อแตก ไม่ มันต่ำ เอาเก้าอี้นี้ค่ะ
ก็ไม่บอก
เอา ก็แม่บอกเก้าอี้นี้ อันนั้นไม่ใช่เก้าอี้ อันนั้นกล่องค่ะ
แต่หนูนั่งทุกวันเลย
มันไม่สูงไง มันเตี้ย
เตี้ย หนูนึกว่ามันสูง
นั่นแหละ พอดีเลย ยังหน่อยไปเทอมแล้ว มันไว้แห้ง อะไร หึ เสียงอะไร เสียงอะไรอ้วน
ข้างนอก
อะไรล้ม หึ บ้านเราไหม อะไร
เสื้อผ้าที่มันแขวนอยู่ตรงประตูหน้าบ้านมันเยอะมาก
อ๋อ ประตูมันขูดใช่ไหม ลมมันพัด ลมพัดห้าวผ่า ลมพัดรั้วบ้าน เพราะว่าเอาเสื้อผ้าไปตากตรงรั้วบ้าน มันค่อยแดด บ้านออยอยู่ฝั่งพี้ พระอาทิตย์ข้ามหัวไปปุ๊บ บ่มีแดด ตากผ้าบ่แห้งพี่น้อง ต้องเอาเลยไปหน้าบ้านหน่อยนึง ให้มันโดนแดด <coughs> พอแสงแดดหมดค่อยไปเก็บเข้า ไม่งั้นผ้าไม่แห้ง ยามมื้อคืนฮ้อนฮ้อน เอาแต่ว่า ข้างนอกอะนอกบ้านลมเย็นสวยสวย อะไรอิ่มแล้วเหรอ
ไม่อิ่ม
อ่ะแล้วเธอจะโยนมาทำไม หรือเธอจะนั่งตรงนี้
แต่ระวัง
เขากับเด็กหน่อยวุ่นวาย โอ้ยหล่นมือแจกซะเนาะ
อะไรกุ้งยังไม่กินเลย
หึ
มันจับอย่างนี้
อะไรคะ ไม่หนูก็เอาจานนี้ไว้ที่เดิม
แล้วเอานั้นกลับมา
ใช่นี่ไงนี่ไง
อืม จะเหยียบอาหารเก่านี้ อืม แม่อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
ก็อร่อย
หมูข้าวหมูข้าวนิดเดียว
อยากเอาข้าวอีก
แม่เอาให้ วัน หาพัดลมมาหาแม่นะฮ้อนฮ้อน
มันก็หายไป แตกแล้ว
โอ้ยยกยกเออว้า เงียบแตกเงียบแตก น้อง
มันไม่เหงื่อแตกเลยอ่ะ ทำไม
แม่อยู่ในครัวเมื่อกี้ไง แล้วไม่นั่งกินข้าว
เยอะ เมื่อกี้ ไก่น้อยข้าวก็ต้องน้อยเท่าไก่ ทำไมมันฉีกไม่ได้ อะไร เป็นอะไรเนี่ย
มันจะเครื่อง แตงน้อยสามหน่วย โอ้ยเผ็ด ใส่พริกแห้ง รสแตกจัด นี่เพิ่งจะมีนาเมษาไม่อยากจะพูดถึงเลยเนาะพี่น้องเนาะ ความฮ้อน The best <laughs> ทะลุ 40 แท้ๆ โอ้ย เหงื่อเข้าตา พี่น้อง เจอกันคลิปหน้า ไปจัดการเจ้าของต่อก่อน บ๊ายบาย